มาดูสื่อนอกเล่นใหญ่ลิซ่า BLACKPINK เส้นทางนี้จักรวาลในอนาคต คุณพ่อ CEO Babin จัดให้ สื่อดังเกาหลีใต้ชี้จีนคว่ำบาตรลิซ่าสำเร็จไหม ต่อต้านการแสดงคาบาเล่มาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะ สื่อดังเกาหลีใต้ต่างก็ตีข่าวเกี่ยวกับบทความนะคะ ที่ทาง Crazy Horse Paris ค่ะ ออกมาตีข่าวบทความอวยชมถึงน้องลิซ่า BLACKPINK ย้อนกลับไปในวันที่ 28 29 30 กันยายน 2023 ที่ผ่านมาลิซ่าได้ขึ้นแสดงพิเศษที่คาบาเล่หรูหรานะคะ กับ 5 รอบการแสดง เต็มไปด้วยคำอวยชมชื่นชมนะคะ เป็นที่ยอมรับแม้ว่าทางจีนและมีแฟนๆบางส่วนค่ะ จะไม่เห็นด้วยกับการแสดงดังกล่าวนี้ แต่จีนบางส่วนก็คือมีการคว่ำบาตรอะไรใดๆนะคะ ในช่วงนั้น แต่ก็ไม่เป็นผลอยู่ดีค่ะ เพราะทางแฟนๆส่วนมากบุคคลสำคัญไม่ได้ติดใจ หรือมีข้อโต้แย้งอะไรนะคะ เต็มไปด้วยการยอมรับและชื่นชมอวยชมค่ะ ทางคาบาเล่นะคะก็บอกว่าลิซ่าเป็นแฟนตัวยงของคาบาเล่เคซี่ฮอสมาอย่างยาวนาน เธอมาเคาะประตูคาบาเล่ชื่อดังเต็มไปด้วยความฝันของเธอ ในการแสดงร่วมกับนักเต้นในตำนานสื่อเกาหลีใต้ชี้บอกต่อว่าลิซ่าได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นกับการแสดงของลิซ่าที่คาบาเล่ซึ่งก็มีข้อโต้แย้งรวมถึงการคว่ำบาตรในจีน นักวิจารณ์กล่าวหาเธอว่าเธอทำให้ชื่อเสียงของเคป๊อปเสื่อมเสียอะไรประมาณนี้ อย่างที่ได้มีการกล่าวไปนะคะ รวมถึงการคว่ำบาตรอะไรใดๆค่ะ ก็เป็นการกล่าวหาในเรื่องต่างๆนะคะ ก็นำมาโต้แย้งบวกกับแอนตี้นะคะ ที่ไม่เห็นด้วยกับลิซ่าพร้อมที่จะออกมาพูดถึงโจมตีตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ลิซ่าก็สามารถก้าวผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ ระดับโลกขนาดนี้สื่อและเกาหลีใต้ต่างก็จับตามองอยู่แล้วละค่ะ และสื่อเกาหลีใต้ต่างก็ชี้ต่อนะคะ บอกว่าเมื่อสัญญาลิซ่าและ YG ได้สิ้นสุดลงลิซ่ายังไม่ได้รับการประกาศเดี่ยว หรือมีแผนงานในอนาคตเดี่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ และสุดท้ายเราก็มาต่อกับเรื่องนี้นะคะ สื่อนอกเล่นใหญ่กับลิซ่าเส้นทางนี้จักรวาลในอนาคต อย่างการมีรายงานออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่าในต้นปี 2024 ลิซ่าในฐานะ GBA Global Brand Ambassador ของ Bulgari จะจัดโปรเจกต์แคมเปญใหม่ระดับโลกนะคะ มี 2 ระดับโลกโคจรมาเจอกัน อย่างลิซ่าและนางแบบเซนดายา สิ่งนี้ทำให้สื่อออกมาตีข่าวกันทั่วหน้า รอแคมเปญใหม่ Bulgari กับความประทับใจของพลังแห่งสุนทรี โดยมีเซนดายาและลิซ่า Global Brand Ambassador เต็มไปด้วยพลังมุ่งมั่นอันโดดเด่นที่พวกเธอสวมใส่ดีไซน์ B01 ในจักรวาลแห่งอนาคต ซึ่งก็อยู่เหนืออวกาศและเวลาคือลิซ่าและเซนดายา ในเขตของตนเองใหม่ๆ สัมผัสกับดินแดนใหม่ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของบุการีนั่นเองละค่ะ เราก็มารอดูวันและเวลาอันต่อไปนะคะว่าจะเปิดตัววันไหนว่าบุการีจะมีอะไรแปลกใหม่ มีสิ่งที่น่าสนใจใหม่ๆนะคะทำให้แฟนๆทั่วโลกลุกฮือว่ามีอะไรบ้างคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด
Hi, I'm Lisa from Blackpink and this is my first time in
กระดิ่งค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ